ราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
วิดีโอนี้
เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค
จะบรรยายเรื่อง ยาที่เฮียตีจะต้องทาน
กับเงินพระราชทานสำหรับเด็กรวม 1,500 ถุง
ทุกวันนะคะ
ไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
สูตร มีอยู่ 2 สูตรที่ต้อง
พร้อมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อนำไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยต่อไป
กินวันละ 4 ครั้ง นะคะ
และมอบแก่ราษฎรอำเภอหล่มเก่า
สูตรแรกเนี่ย
500 ถุงโรงเรียนหล่มเก่าวิทยาคมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
เป็น สูตร ที่ สูตรแรกเนี่ย อัน หลักก็คือตัวฝาขวดฝาสีน้ำเงินเนี่ย
ในโอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ
ซึ่งเราจะเรียกว่า ซิดนะคะซิด นะคะ ใช้ซิดเนี่ย กินต้องใช้ซิด 50 ml
ในการนี้องคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเงินอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรตำบลหล่มเก่า 3 ครอบครัว
นะคะ 50 ml ก็คือใช้ ขวด เล็กอันนี้ตวงนะคะขวดเนี้ยแก้วเนี้ยเป็นแก้ว50
ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ
ml
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
นะคะ ตวง 50 ml
องคมนตรี
พอตวงเสร็จก็ไปใส่แก้วใหญ่นะคะเพื่อจะเพิ่
ให้กำลังใจ และขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มตัวอื่นนะคะ
จิตอาสาพระราชทาน
ตัวที่ 2 ที่ต้องใช้อันนี้ตัวหลักของสูตรนี้ก็คือตัว
ภาครัฐและเอกชน ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังร่วมประชุมรับฟังสถานการณ์เขื่อนอุทกภัยจากผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ
ขมิ้นเข้มข้นนะคะ เนี่ย ขมิ้นเข้มข้น ใช้
หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
มันเป็นแบบหยดนะคะ
ตัวแทนท้อง
หยดออกมา 1ช้อนชา
องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะ
นะคะ1 ช้อนชา
ในการประสานความร่วมมือของแต่ละหน่วยงานในการให้ความช่วยเหลือในระยะสั้นและระยะยาวเพื่อให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อน
นะคะอันนี้คือสูตร หลักของ สูตรนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวเสริมเพิ่ม ก็คือมาที่ตรงนี้นะ
รวมทั้งให้ปรับแผนในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
จะมีขวด สลากขวดเล็กสลากสีขาวอันนี้นะคะ
ราษฎรได้รับอุทกภัยโดยเร็ว
เรียกว่า
อุทกภัยที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดจากพายุโซนร้อนวิภาพากิ
H2O2 ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไป
ปากาซาและโนฟ้า
เพิ่มลงไป
และความกดอากาศปานกลาง
ครึ่งช้อนชา
ทำให้เกิดฝนตกสะสมตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน
นะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ต้องใส่ก็คือ
2568 โดยเฉพาะในพื้นที่ราบสูง
ไอโอดีนไอโอดีนเนี่ย
น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วม
จริงๆแล้วเราจะมีขวดใหญ่วางอยู่ข้างล่างนะคะ
ทำให้ถนนและน้ำท่วมสะสมบริเวณศูนย์ต่างๆเทศบาลเมืองจัตุรัส
เป็นฝาสีแดงนี้นะคะไอโอดีนนะ แต่ว่า
มวลน้ำเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจบ้านเรือนร้านค้าตลาดถนนโรงเรียนและวัดได้รับความเสียหายและผลกระทบใน2อำเภอ 13 ตำบล
เราถ่ายมาใส่ขวดเล็กอันนี้ เพื่อจะได้ อันนั้นขวดใหญ่มันเท ยากนะคะอันนี้ใช้
73 หมู่บ้าน
1 ช้อนชา
ราษฎรเดือดร้อน 6,945 ครัวเรือน
อันนี้ในขวดใหญ่เนี่ย มันเทยาก
จังหวัดต้องปรับปรุง
เทอันนี้เทยากก็คือเฮียเขาจะใช้วิธีใช้สลิงดึง
ภาครัฐให้ ช่วยเหลือ รวมทั้ง
สลิงก็คือสลิงที่อยู่ในแก้วนี้นะคะ
อย่างเร่งด่วนเพื่อให้ราษฎรกลับมาประกอบสัมมาอาชีพตามปกติโดยเร็วต่อไปแล้ว
สลิงเนี่ย สลิงดึง ใช้ปริมาณ1ช้อนชา
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษาประจำปี 2568 วันนี้พลเอกกัมปนาทองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษาประจำปี 2567
1 ช้อนชาก็คือ 2.5 ml นะคะ สลิงเนี่ยมันมี3 ml เพราะฉะนั้นดึงแค่ 2.5 ml ผสม กันนะคะสำหรับสูตรแรกนะ ก็จะมีตัวซิด มีตัวซิดมีตัว ขมิ้นเข้มข้น มีตัว H2O2 แล้วก็มีตัว
แก่นักศึกษาสถานศึกษาอาชีวศึกษาในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ไอโอดีนนะคะ 4 ตัว นะคะอย่างที่บอก ก็คืออันนั้น 50 ml
ในช่วงเช้าจัด
แล้วก็1ช้อนชา
วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเขตดอนเมือง
แล้วก็ครึ่งช้อนชาแล้วก็1ช้อนชาหรือ
ผู้รับพระราชทานทุนได้แก่นายอัครพล
2.5 ml นะคะอันนี้
คำ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง
สูตรที่ 1เรียบร้อยนะคะ
นายธีรพัฒน์
กิน 4ครั้งต่อวันนะคะ
รัตน์ วิทยาลัยเทคนิคดุสิตและนายอภัยเทพชัยบ้านราชวิทย
4 ครั้งใน 1วัน สูตรที่2ลืมไปค่ะ สูตรนี้ยังต้องผสมมะนาว1ลูกด้วย สูตรนี้นะคะ ซิดเนี่ย ซิดกับขมิ้นเนี่ย ผสมมะนาวอีก1ลูกนะคะ สูตรที่1จบ พอสูตรที่2ก็จะเป็นสี่สหาย สี่สหายเนี่ยจะเป็น อยู่ในขวดอยู่ในถุงสีเขียวด้านล่างทางด้านซ้ายมือของทีวีนะ ก็จะมี ขวดสี ฝาสีม่วง สีเขียว สีเทา สีน้ำตาล ใช้อย่างละ 10 ml นั้นเนี่ย เพื่อให้การ เท ง่ายขึ้น ก็เลยเอาทั้ง4ขวดเนี่ยมาผสมอยู่ในขวดเดียวกันเนี่ยอยู่ข้างหน้าตั้งอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ในปริมาณเท่าๆกันอยู่ในขวดนี้ เพราะฉะนั้นเวลาทานก็เอาขวดนี้เท ใช้ปริมาณ 40 ml เพราะว่ามันใช้อย่างละ 10 ml นะคะ 10 ml นั้นก็จะคือกิน 40 ml ก็จะใช้ แก้วนี้ตวงเหมือนกัน แก้วนี้มันเมื่อกี้เราใช้ตวงคือ 50 ml เพราะฉะนั้น 40 ml ก็ประมาณแค่นี้ โดยกะประมาณก็คือแค่นี้ เทเท่านี้นะคะ แล้วก็เอาไปเทในแก้วใหญ่ เพื่อที่จะผสมกับอีก2ตัว ก็คือตัว H2O2 อันนี้ครึ่งช้อนชาเหมือนสูตรแรก ครึ่งช้อนชา แล้วก็ตัวไอโอดีน1ช้อนชาเหมือนสูตรแรกนะคะ อันนี้ก็ครบแล้ว มี4สหายบวกอันนี้ ครึ่งช้อนชาบวกอันนี้อีก1ช้อนชาหรือ 2.5 ml ถ้าใช้สลิงดูดนะ อันนี้คือสูตรที่2จบ 2สูตรนี้ให้ทานวันละ4ครั้ง เพราะฉะนั้น เราก็จะแบ่งเป็นช่วงเช้า2ครั้ง ช่วงบ่ายอีก2ครั้ง จะได้ไม่งง จะได้ไม่ลืมไม่งง นะคะ ส่วนตื่นเช้ามาเฮียก็จัดการ อันนู้น ก่อนเลย แล้วก็มาสีสหาย แล้วก็ ในแบ่งช่วงเช้าจะกินข้าวก่อนกินข้าวสักอันหนึ่ง แล้วหลังกินข้าวเช้าอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แล้ว ตัวที่ต้องกินเรื่อยๆได้เรื่อยๆก็จะเป็นตัว Silver อันนี้ Silver ก็จะเป็นฝาสีทองแล้วก็มีสัญลักษณ์อย่างนี้อยู่ข้างบน อันนี้เขาบอกให้กินแทนน้ำได้เลยนะคะ กินแทนน้ำ ไม่ต้องกินน้ำเลยกินแทนน้ำแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งให้กินได้ทั้งกินทั้งวันเขาจะเอามาให้ก็คือผลไม้น้ำผลเขาเรียกน้ำผลไม้2ขวด ก็จะเอามาให้ทุกเช้า2ขวด2ขวดก็จะใส่ไว้ในตู้เย็น แกก็จะดึงออกมาทีละขวดเอามานั่งกินทั้งวัน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมด2ขวดยิ่งดี ถ้าไม่หมดก็ขอสักขวดครึ่งนะคะแต่พยายามให้กิน2ขวดได้ยิ่งดี อันนั้นก็อยู่ในตู้เย็นนะคะ กินได้ทั้งวันนะ ส่วนตัวที่3นะคะไอตัวที่4นะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ไว้กินตอนเย็นเลยก็ได้ เพราะว่าจะได้ไม่งงกับตัวอื่น ตัวอื่นมันกินทั้งวัน เดี๋ยวจะงงว่ากินไปกี่รอบแล้ว อันนี้คือเรียกว่า CAK นะ CAK นะคะ อันนี้เข้มข้นเลย ข้างล่างมันจะมีตะกอนของตัวยาอยู่ เวลาเทใช้1ช้อนชา ห้ามให้ตะกอนขึ้นมา ปนกับ น้ำที่เราจะกิน ให้เทเฉพาะน้ำระวังตะกอนจะขึ้นมา ใช้1ช้อนชา ตะกอนมันมีผลเสียกับร่างกาย ไม่ได้เข้าร่างกายไม่ได้เลย ให้กินกับตัว silver ที่เมื่อกี้ อันนี้จะตั้งไว้ เมื่อกี้มันเปิดแล้วอยู่ทางด้านซ้าย แต่ว่าอันนี้ตั้งคู่กันให้รู้ว่ากินด้วยกัน ใช้ silver 50 ml ก็คือ1ถ้วยเหมือนกัน นะคะ1ถ้วย ใช้ silver 1ถ้วย กับตัวนี้เข้มข้นเนี่ยนี่1ช้อนชานะคะ กินวันละ1ครั้ง นะคะโอเค เสร็จแล้วตัวต่อไป นี่ อยู่ข้างล่างนะคะ ก็ จะเป็นอันนี้อยู่ในถุงไม่มีขวดใส่ อยู่ในถุงเนี่ยเรียกว่าเบกกิ้งโซดานะคะเบกกิ้งโซดาเนี่ย ให้กิน ตอนเย็นก็ได้นะคะ ครึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำอุ่น1แก้ว น้ำก็จะเอาไป มันต้มอยู่แล้วต้มสุกแล้วเนี่ยเอามาอุ่นหน่อยนึงให้มันอุ่นๆหน่อยนะคะแล้วก็เอา น้ำ1แก้วน้ำอุ่น1แก้วผสมกับเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา แล้ว ผสมด้วย มะนาว1ลูกนะคะ อันนี้พอตักเสร็จแล้วเนี่ยให้รีดอากาศออก นะคะแล้วก็ซีลข้างบน เพื่อไม่ให้มีความชื้น ไม่งั้นเดี๋ยวของจะเสียไวนะคะอยู่ใต้นี้ นะคะใต้นี้นะ ผสมน้ำอุ่นหนึ่งอันนี้น้ำอุ่น1แก้วผสมกับเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา ผสมมะนาว1ลูกนะคะ กินวันละ1ครั้ง ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นอาหารเสริม เป็นโปรตีนพืช อันนี้โปรตีนพืชอันนี้นะคะเฮียเขาจะกินของเขาอยู่ประจำเขารู้ว่าจะชงยังไง แล้วก็ อันนี้เป็น Merce Grain เนี่ยชงด้วยกันเฮียเขารู้ว่าจะชงไงแล้วผสมกับสาหร่ายสไปรูลีน่า แล้วก็ ถ้าจะช่วยเรื่องย่อยเรื่อง ช่วยเรื่องย่อยเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะกินโยเกิร์ต1กระป๋อง1ถ้วยผสมสาหร่ายสไปรูลีน่าเนี่ย1ถ้วยด้วยตอนเย็น ก็ดีนะคะอันนี้ สาหร่าย หมดแล้วก็จะมีอยู่ในถุง ถุงนี้ยังมีอยู่ในถุงนี้นะคะ ยังมีอยู่ในถุงนี้สไปรูลีน่าแล้วถ้าในถุงนี้หมดก็ยังมีอยู่ในถุงที่อยู่ใต้ นี้นะคะ ยังมีอยู่ในนั้นอีก นะคะ อันนี้
และครบทุกขั้นตอน โดยกติกาในรอบ action round นี้ครับทั้ง4 ทีมต้องทำการเข้าเฝือกผู้ป่วย
ก็ น่าจะ
มีเวลาจำกัด
หมดแล้ว
ในรอบนี้คือ 40 คะแนนครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าทุกขั้นตอนที่ทำ
ก็ จะกินดูเยอะหน่อยนึงก็ต้องอย่าลืมว่าไอ้สองสูตรที่กินวันละ4ครั้งเนี่ย ให้จัดไว้เลยช่วงเช้า2ครั้งสลับกัน2ครั้ง แล้วช่วงบ่ายอีก2ครั้งจะได้ไม่งงว่ากินแล้วหรือยัง นะคะแล้วก็ตวงปริมาตรให้ นั่นเดี๋ยวเฮียก็อาจจะลืมไปว่า ตัว ขวดขาวเนี่ยครึ่งช้อนชาแต่อันนี้1ช้อนชา อันนี้ใช้สูตรนี้ฝั่งนี้อันเดียว อันนี้ใช้ทั้งสองสูตร ไอโอดีนใช้ทั้งสองสูตรอันนี้1ช้อนชา นี่ครึ่งช้อนชานะคะใช้2สูตรนี่ใช้2สูตรของคนนี้ใช้2สูตร
หน้าที่ของพวกคุณ
นะคะไม่งงนะคะ
ทำหัตถการ
โอเค
กระดูกภายนอกหรือ